สวัสดีค่ะ เจนนิตานะคะ ก่อนจะไปฟังนิยายกันต่อเจนขอแจ้งนิดนึงค่ะว่าตอนนี้ Audio Book จะร้ายจนกว่าจะรักฉบับเต็มรูปแบบที่ไม่มีการตัดต่อ NC มีวางจำหน่ายแล้วที่ MEB Market นะคะ จัดโปรลด 30% จากราคา E-book นานถึง 1 เดือน ยังไงก็ฝากสนับสนุนนิยายเสียงเรื่องแรกของเจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเจนนิตานิยายเสียงด้วยนะคะ บทที่ 12 ความลับไม่มีในโลก ตามกำหนดงานเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดของณพลจะจัดที่บ้านพักริมทะเลในคืนวันเสาร์ ซึ่งพวกเพื่อนๆและแขกคนสำคัญจะเดินทางมาถึงบ่ายวันนั้นตามคำเชิญ มีเพียงหนุ่มๆคนสนิทบางคนที่เดินทางมาพร้อมกับเจ้าของงานในช่วงบ่ายแก่ๆของวันพฤหัสบดี ฮ่า อากาศดีๆแบบนี้เรามาดื่มเบียร์ให้เลือดสูบฉีดสักหน่อยดีไหมครับคนสวย ชัชพงษ์คุยกับคนข้างกายขณะกางแขนรับลมบริเวณสระว่ายน้ำชั้นสองของวิลล่าขนาดใหญ่ เอาจริงมะเดี๋ยวผมเปิดให้ จิรพัฒน์อยู่หน้าบาร์พอดี จัดมาเลยน้อง ให้ช่วยไหมคะ หนุ่มหนึ่งเดียวที่กำลังครองพื้นที่บาร์ยิ้มกว้าง ตรงนี้ผมจัดการเองดีกว่า รบกวนแค่ถือไปให้แก๊งนั้นก็พอครับ คุณพัฒน่ารัก หญิงสาวเท้าข้างกับบาร์ส่งสายตาหวานไปพร้อมคำชม ผมแค่เปิดขวดเบียร์ให้เองนะ ยืนเปิดขวดเบียร์ยังเท่ขนาดนี้ ไม่รู้เวลาทำอย่างอื่นจะเท่ขนาดไหน คนถูกชมยังคงยิ้มกว้างทว่าไม่สื่อสายตา ไม่แสดงเจตนาเลศในใดๆทั้งสิ้น เล่นเอาคนสวยตรงหน้านึกประหลาดใจ ที่เขาว่ากันว่าจิรพัฒน์คือเสือซุ่มในฝูงเสือร้ายก็คงจะจริง ชอบนักผู้ชายลึกลับเนี่ยอย่าเผลอนะคะ จะค้นให้ทุกซอกทุกมุมเลย อ้าวเฮ้ยใครให้บอสพัดของกูมายืนเปิดขวดตรงนี้วะ ตติยะโวยวายขณะเพิ่งเดินเข้ามา อ้าวคุณพัดไม่เรียกเรามานั่งมานั่ง จิรพัฒน์โบกมือ พี่ๆนั่นแหละนั่งลงเลยแค่นี้เองติมาช่วยหยิบขวดไปปะ สระว่ายน้ำชั้นสองเริ่มคลึกครื้นไปด้วยกลุ่มคนกันเองซึ่งทยอยเดินเข้ามาสมทบหลังเก็บของเข้าห้องพักเสร็จโดยไม่มีใครทราบความเคลื่อนไหวของบ้านเล็กข้างๆเลยว่ากำลังมีแขกไม่ได้รับเชิญมาเยือน ถึงแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะไปรับแกที่สนามบินก็แล้วกัน ขอบใจมาก แล้วก็ขอโทษอีกทีที่ไม่ได้ไปพร้อมแก แกมีงานนี่นา เจอกันพรุ่งนี้แก จ้า พอวางสายจากเพื่อนรัก ปริยฉัตรก็เก็บของเสร็จพอดี จึงเดินออกไปที่ห้องโถง เห็นอลิสนั่งรออยู่ แล้วเราจะเอายังไงกันดีคะคุณอลิส อยู่กันสองคนไม่ต้องคุณก็ได้มั้งพี่ปราง กลัวลืมตัวนี่นา ให้มันผ่านๆหูไปเถอะนะคะ พี่ปรางนั่นแหละ จะเอาอะไรกับคำพูดไร้สาระของพี่พลนักหนา เมื่อก่อนไม่เห็นกลัวเลย กลับมาคราวนี้ เหมือนพี่ปราง ไม่ใช่พี่ปรางคนเดิมยังไงก็ไม่รู้ คนเดิมสิ คนเดิมของอลิสนั่นแหละ แล้วใช่คนเดิมของพี่พลหรือเปล่า รอยยิ้มหวานเอนไปทางล้อเลียนนิดๆ ไม่น่าจะใช่แฮะ พี่โตแล้วนะอลิส ไม่ใช่เด็กที่จะอะไรอะไรก็พี่พลช่วยหน่อย พี่พลช่วยหน่อย ตอนโตไม่ขอพี่พลช่วย แต่จะเป็นคนช่วยพี่พลแทนงั้นสิ พี่โดนบังคับเหอะ โธ่พี่ปราง ถ้าไม่ใช่พี่ปราง ก็ไม่มีใครยืนข้างพี่พลได้หรอก ปริยฉัตรย่นจมูกและส่ายหน้าเบาๆ อย่าคิดแทนเขาเหมือนคุณป้าสิ ทุกคนเอาแต่บอกว่าต้องปราง ปรางเท่านั้น แล้วเจ้าตัวเขาเคยพูดบ้างหรือเปล่า เพราะเขาเฉยๆ พี่ปรางเลยไม่อยากอยู่ใกล้เขาใช่ไหม อลิสคือคนในครอบครัวที่เขาสนิทมากที่สุด อลิสอย่าเป็นเหมือนคนอื่น ที่ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวเลยนะ ช่วยเป็นคนเข้าใจเขา อย่ากดดันเขา ทำได้ไหม แล้วความรู้สึกพี่ปรางล่ะ อลิสพอมีสิทธิ์รู้บ้างไหม ปริยฉัตรเพียงยิ้มกว้าง แม้แต่กับตัวเอง เธอยังไม่กล้าพูดว่ารู้สึกเช่นไร และจะบอกคนอื่นได้อย่างไร คิดมาตลอด ช่วงที่เขาหายไป จะพาความทรงจำเหล่านั้นออกไปด้วย แต่ว่าผ่านไปกว่า10 ปี ทุกอย่างกลับยังคงฝังในหัวเธอเหมือนเดิม พี่ปรางรอเขาอยู่ใช่ไหม ไม่หรอก น้ำเสียงแผ่วเบาเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจ ถ้าเขาไม่พูด พี่ปรางก็จะไม่พูดใช่ไหม ไม่เอาสิอลิส ขอโทษที่กดดัน อลิสเห็นแล้วอึดอัดนี่นา เก่งจังนะ เรื่องของคนอื่นเนี่ย เรื่องตัวเองนะจะเงียบอีกนานไหมฮึ คนมีความลับเบิกตากว้าง ใครเหรอ พี่อยากรู้ คราวนี้ปริยฉัตรหันมาต้อนเพื่อนเล่นวัยเด็กบ้าง เอาที่ไหนมาพูดฮึ อ้อนบอก อ้อนมาถามพี่ว่าแฟนอลิสคือใคร พี่อ้อนน่าจะเข้าใจผิด ไปหาพี่พลกันเถอะ ช่วงนี้คนน้อย เคลียร์สะดวก แน่ ไม่ยอมบอกแบบนี้ ไปถามพี่พลดีไหม พี่พลไม่รู้หรอก งั้นถามคุณป้า คุณแม่ก็ไม่รู้หรอกค่ะ ปริยฉัตรทำตาปริบๆ เผยอปากค้างเล็กน้อย เห็นอีกฝ่ายยิ้มเจือน เลยรู้ทันทีว่าคงไม่ใช่เรื่องปกติ ความลับเหรอ ไม่รู้สิ เฉยๆ และลืมๆไปเถอะนะคะพี่ปราง อ้าว อลิสอธิบายไม่ถูก งั้นอลิสก็คงเข้าใจพี่ที่สุด รอยยิ้มของอลิสฝืดเฟือน พี่ปรางไม่อยากตั้งความหวัง แต่คงห้ามใจไม่ให้หวังไม่ได้ เฮ้ย อลิสเข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจมากๆ ไปกันค่ะ ไปตึกใหญ่กันตอนนี้เลย จะดีหรอ ยังไงก็ต้องโผล่ไปให้พี่ๆเห็นอยู่ดี คุณแม่สั่งให้มาเฝ้านี่คะ เราต้องเฝ้าขนาดนั้นเลยเหรอคะ พี่ปรางคิดว่ายังไงล่ะ งั้นไปดูลาดเราก่อนดีไหมคะ แล้วค่อยคิด ความจริงพี่ไม่อยากจะอยู่นานๆด้วยซ้ำ เกรงใจ ถ้าไม่มีอะไร นานๆที เราค่อยเดินไปดูก็ได้นี่นะ ปริยฉัตรพยักหน้า หลังจากนั้นสองสาวก็เดินไปที่ตึกใหญ่พร้อมกัน โห บ้านคุณป้าใหญ่มากเลย สร้างให้คนดูแลอยู่น่ะ ทั้งแม่บ้าน ทั้งพี่รักษาความปลอดภัย <laughs> อลิสไม่ได้มาบ่อยๆหรอกเหรอ ปีละ 2-3 ครั้งเอง งานเยอะมาก หนีมาพักผ่อนนานๆไม่ได้หรอก พวกพี่ชัดพี่พลสิ มาบ่อย แหย่ล่ะ รายนั้นขาปาร์ตี้นี่ หน้าตาดี ไม่จำเป็นต้องเจ้าชู้ก็ได้ไหม เพราะแบบนี้ทุกอย่างเลยดูอ้อมโลกไปหมด ทั้งๆที่อยู่ใกล้กันนิดเดียว บ่นบ่น อย่าบอกนะว่าอลิสเจอคนประเภทเดียวกับพี่ชายตัวเอง อยากบอกน้องเหลือเกินว่าอยากเข้าใกล้ แต่พอเห็นหน้าตัวเองในกระจก กลับคิดขึ้นได้ จะเอาเครดิตที่ไหนไปสอนน้องกันเล่า ในเมื่อตัวเองก็ยืนอยู่ตรงนี้ทนโทษ ไม่พูดแล้วค่ะ พูดไปก็เหนื่อยใจเปล่าๆเนอะ ถูกต้อง มาค่ะพี่ปราง ทางนี้ทางนี้ ข้างล่างไม่มีคน คงอยู่ที่สระน้ำชั้น2แน่ๆ อลิสจูงแขนพี่สาวของเธอ เดินไปทางกำแพงกระจกด้านข้าง เพื่อขึ้นชั้นบน อ๋อมีลิฟต์ด้วย หรูหราสุดๆ เรื่องเวอร์เวอร์ คุณแม่ถนัด บ้านนี้ได้มาเมื่อ5 ปีที่แล้ว มีคนร้อนเงินขายให้คุณแม่นะคะ ก็เลย renovate ใหม่ เป็นที่พักผ่อนใช่ไหมคะ เฮ้อ พี่วัดพี่พล แทบจะทุบและสร้างใหม่ ไม่เหลือเค้าเดิมเลย ในระหว่างที่สองสาวรอลิฟต์ณพลและวรัญยูก็กำลังเดินไปสมทบกับเพื่อนๆที่สระว่ายน้ำ โอ้โห เกินหน้าเกินตากูมากพวกมึง เจ้าของงานเอ่ยแซวเพื่อนๆ ขณะยืนอยู่หน้าประตู กูบอกแล้วให้สร้างความสุขให้ตัวเองก่อนแขกจะมา นี่อะไร ดันควงไอ้เวมาเฉย พอเห็นหน้าเจ้าของวันเกิด เพื่อนรักนัมเบอร์วันก็โห่แซวทันที เย้ย คุณชัด วันนี้บอสชายเดี่ยวเหอะ ผมมีคู่แล้วต่างหาก โห เรื่องมากตลอด ไปยืนเปิดฝาเบียร์กับคุณพัดเลยปะ ณัฐรัตน์แซวบ้าง พอกันเลย มึงสองตัว ชัชพงษ์ถึงกับส่ายหน้าใส่จิรพัฒน์และณพล หากมองผิวเผิน ทุกคนดูกลมกลืนเข้ากันได้ดี ไปไหนไปกัน แต่พอถึงเวลาแยกออกจากวงไปพร้อมสาวๆข้างกายสำหรับจิรพัฒน์และณพล พวกเพื่อนๆ กลับได้ข่าวแปลกๆ ในทำนองที่ว่าสาวๆ มักถูกสองหนุ่มทิ้งไว้กลางทาง พอถามคำตอบที่ได้ คืองานเข้า หรือมีเหตุผลมาหักล้างเสมอ ช่วงปีก่อนๆ ได้ยินอย่างนั้นอยู่เป็นเนืองๆ ทว่าหลังๆ ข่าวดูเหมือนจะซาลง ถึงอย่างนั้นสองหนุ่มก็ยังคงเฮฮากับกลุ่มเพื่อนเป็นปกติ แต่ความเรื่องมากเรื่องสาวๆ ยังคงเส้นคงวา เพียงแต่ไร้เรื่องเมาเรื่องเล่าเท่านั้นเอง เอาจริงกูกับไอ้พัดเนี่ยคนปกตินะ มีแต่พวกมึงอะโคตรบ้ากาม หนักสัสๆตอนนั้นจิรพัฒน์รีบยกมือขึ้นไฮไฟว์เห็นด้วยกับณพลทันที จริงพี่พล บ้านที่สาวๆก็ทำให้ปวดหัว ถูก ตอนเอาก็หนุกดี แต่พอตื่นมาเจอคนเรื่องมากเข้า คราวหลังไม่เอาก็ได้วะ มึงกากอะไอ้พล เรื่องมากนะ ก็แค่ส่งลูกน้องไปเคลียร์ เนอะไอ้เสกเนอะ ลูกน้องชัชพงษ์ทำหน้าหนักใจ <laughs> ที่ผมรวย เพราะโบนัสเรื่องนี้แหละครับทุกคน หลังจากได้ยินสองหนุ่มชี้แจง เพื่อนๆได้พากันล้อทันทีว่า ต่างแอบมีตัวจริงหรือเปล่า แต่ผ่านไปนาน คนเรื่องมากสองคน ก็ยังอยู่ในวงการเที่ยวกลางคืนเหมือนเดิม รวมถึงความกลมกลืน และไม่เบี้ยวนัดเพื่อนๆด้วย เลยทำให้ตอนนี้ หนุ่มๆเลิกสงสัย และคุ้นชินไปโดยปริยาย แม้นานๆจะเผลอแซวกันที ระหว่างนั้นสาวสวยที่ยืนอยู่หน้าบาร์กับจิรพัฒน์ก็เดินเอาขวดเบียร์มายื่นให้สองหนุ่มหน้าประตู ปีว่างนะคะคุณพล แทนที่จะยื่นขวดใส่มือใหญ่ทว่าสาวเจ้ากลับแตะขวดเบียร์เย็นๆกับแก้มสาก คนโดนยั่วหรี่ม่านตาจับผิด มือข้างหนึ่ง ดึงขวดเบียร์มาถือไว้เอง อีกข้างคว้าเอวบางมาใกล้ๆ ก่อนกระซิบข้างหูเธอเบาๆ ไอ้พัดมันกล้าเมินปีใหม่คนสวยไปได้ยังไงกันนะ เพราะตอนมาถึงณพลได้กวาดสายตาสำรวจไปทั่วพื้นที่บริเวณสระว่ายน้ำแล้วคร่าวๆ แน่นอนเขาเห็นที่คนสวยข้างกายกำลังให้ท่าจิรพัฒน์อยู่ คุณพล คนถูกจับได้ถึงกับประหม่าไปไม่เป็น พี่พล ทว่าระหว่างนั้นเสียงของอลิสกลับดังมาแต่ไกล อลิส คุณปราง สองนายบ่าวถึงกับตัวแข็งค้าง ในหัวแวบแรกคือผีหลอกแน่ๆ แต่พอตั้งสติได้ณพลก็รีบถอนตัวออกห่าง คนที่ตัวเองกำลังแอบอิงทันที และผลักวรัญยูให้พาเธอเข้าไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนด้านนอก ส่วนตัวเองเดินไปหาน้องทั้งสองหน้าลิฟต์ มาไงเนี่ย คุณแม่เป็นห่วงเลยส่งเราสองคนมาดูแลความเรียบร้อย ท่านนาราทำงานเข้าลูกอีกแล้ว แล้วทำไมไม่บอกพี่ก่อน ถ้ามาไม่เจอพี่จะทำยังไง ในนี้มีแต่ผู้ชายนะอลิส บอกน้อง แต่ตามองอีกคน อลิสรู้เหอะว่ายังไงพี่พลก็อยู่ในบ้านนี้แหละ เราแค่แวะมาบอกว่าคุณแม่บังคับเราสองคนมา ถ้าไม่อยากให้เรากวน ก็อย่าสร้างปัญหา เข้าใจไหมคะ ดูดูแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยดี งั้นเราไปร่องเรือเล่นดีไหมอลิส จะได้ไม่กวนเจ้าของงานเขา รู้อยู่แก่ใจว่างานที่คุณป้าไหว้วาน ภาพจะเป็นแบบไหน แต่พอต้องมาเจอจริงๆ กลับหงุดหงิดกว่าที่คิด เพราะฉะนั้นทางที่ดี เธอไม่ควรอยู่ตรงนี้ ดีค่ะ เดี๋ยวอลิสโทรไปที่บริษัทให้เขาจัดทริปด่วนให้เลย งั้นไปค่ะ ปริยฉัตรรีบจูงมืออลิสหมุนตัวกลับทางเดิม ทว่าจู่ๆแขนอีกข้างกลับถูกกระชากให้เดินไปอีกทาง ไอเว พาอลิสไปส่งบ้านเล็กไป สั่งลูกน้องที่กำลังออกมาช่วยคุมสถานการณ์เสร็จ ร่างสูงก็หายวับเข้ามุมไปพร้อมกับคนตัวเล็กอีกคน ปัง เสียงปิดประตูห้องนอนดัง เจ้าคนโดนลากเข้ามาด้วยสะดุ้งโหยง จะทำตามคำสั่งคุณป้าทุกเรื่องเลยหรือไงฮะ ก็ยิ่งเขามองตาแข็ง เธอยิ่งคิดคำอธิบายไม่ออก ท่านนาราช่างมีอิทธิพลกับเธอเหลือเกินนะ สั่งอะไรได้หมด ที่กับฉันเธอดื้อทุกเรื่องเลยนะ ปริยฉัตรยิ่งพูดยิ่งเจ็บใจที่ทุกการกระทำของเธอเกิดจากคำสั่งของท่านนาราทั้งสิ้น ฮึที่ผ่านมามีสักเรื่องบ้างไหมที่เธอเต็มใจทำให้เขา ปรางกับอลิสแค่แวะมาบอก ไม่ได้จะกวนจริงๆนะคะ ก็กำลังจะไป ยิ่งรังสีอำมหิตแผ่กำจาย ตัวเธอยิ่งรีบเล็กลงเรื่อยๆ น้ำเสียงก็เบาจนแทบไม่ได้ยิน ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น ต่อไปนี้เธอสองคนต้องอยู่ในสายตาพี่ตลอด ไม่เอา จะไปทำอะไรก็ไปเถอะ แค่มาให้คุณป้าสบายใจ รู้ค่ะ ว่าเจ้าของงานไม่อยากให้มา แต่นั่นแหละ ไม่แก้ตัวแล้วค่ะ แล้วรู้ไหมทำไมถึงไม่อยากให้มา ก็มันงานปาร์ตี้แบบผู้ชายผู้ชายนี่คะ คุณคงไม่สะดวกใจมั้งคะ เฮ้อเหมือนจะรู้ดีเนอะ ก็แล้วจะให้เข้าใจว่าอะไรล่ะ หงุดหงิดคนเดียวเป็นที่ไหน อย่ามาต้อนมาข่มกันให้มากนะ เดี๋ยวร่างมารจะลงไม่รู้ตัว ใช่ นี่มันปาร์ตี้แบบผู้ชาย ผู้ชาย น้ำเสียงนุ่มทุ้มกำลังเขย่าประสาทเธอ ขณะเดียวกันร่างสูงก็ก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆทำให้คนตัวเล็กกว่าเผลอถอยหลังไม่รู้ตัว กระทั่งไปจนมุมที่ปลายเตียง อย่าเล่นอะไรแผลงๆนะ แต่อีกฝ่ายไม่ยอมหยุดโน้มตัวหาเธอและคร่อมทับร่างบางขังไว้กับเตียงในที่สุด ตอนปกติพวกแม่งก็แยกออกแหละใครเป็นใครแต่ถ้ามันเมาขึ้นมาคว้าใครได้แม่งก็คว้าแบบนี้ยังจะอยากมาอยู่ไหม บอกแล้วไงไม่ได้อยากมาถึงตอนนั้นก็คงไม่อยู่กวนหรอก คิดว่าบ้านเล็กปลอดภัยนักหรือไงไอ้แก๊งจากธาดากรุ๊ปน่ะไม่เท่าไหร่พวกเดียวกันคุ้นเคยกันดีแต่เดี๋ยวมันจะมีคนอื่นที่เธอไม่เคยเห็นแม้แต่หน้าแห่มาด้วย งั้นก็ปล่อยปรางกับอลิสจะไปนอนโรงแรม บอกเขาอย่างนั้นคิดว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจและปล่อยเธอไปดีๆแต่มือใหญ่กลับล้วงโทรศัพท์ขึ้นมาต่อสายหาผู้ช่วยแล้วใช้มืออีกข้างล็อกข้อมือเธอเอาไว้แน่น ขอการ์ดเฝ้าอลิสกับปรางสองคนตอนนี้อลิสอยู่บ้านเล็กแล้วใช่ไหม พอดีผมออกมารับทีม catering ที่ท่าเรือตอนนี้คุณอลิสอยู่กับพวกคุณชัดผมฝากเธอไว้กับคุณพัดนะครับ อือฮึรีบหาคนดูแลอลิสด้วยถึงพัดจะไว้ใจได้ก็เถอะแต่เผื่อคลาดสายตามัน ครับ แล้ววรัญยูก็ตัดสายไป ไม่ต้องวุ่นวายก็ได้ไม่อยากรบกวนเวลาส่วนตัวตอนนี้ก็เลิกขู่แล้วรีบปล่อยได้แล้วไม่ต้องเอาหน้าเข้ามาใกล้ คนเหนือกว่าไม่สนเสียงดังของเธอเขาฝังปลายจมูกลงข้างซอกคอขาวแล้วหอมตรงนั้นฟอดใหญ่เพราะอดใจไม่ไหว อย่ามายุ่งกับน้องนะสกปรกใครน้องอยากโดนกัดปากหรือไง ไอ้บ้าอย่ามายุ่งกับฉันมือปากเปื้อนใครมาก็ไม่รู้ถอยไปสกปรก ยังไม่ได้อะไรกับใครเลยเพิ่งมาถึง กินอยู่กับปาก ก็แค่นั้นเอง พอรู้ตัวว่ากำลังถูกหวงรอยยิ้มที่เผยออกมาเลยดูน่าหมั่นไส้จนปริยชาติอยากจะเอาเล็บข่วนแก้มสักๆสักทีสองที ยิ้มอะไรบอกให้ปล่อยไงจะไปไหนก็ไปไป ไม่ไปคุยเรื่องงานกันก่อน งานอะไร เฮ้อคุณเลขามาเยือนทั้งทีคิดว่าเจ้านายอย่างผมจะให้อยู่เฉยๆหรือไง ชิงก แน่นอน ตอนแรกเราไม่อยากให้มาตอนนี้เห็นทางสบายแล้วสิท่า เจอว่างั้นก็ได้ ปล่อยแล้วนั่งคุยกันดีๆได้ไหมเล่าไม่โทษฐานที่หวงดีนัก ใครห่วงใครไม่ทราบ โอ้โหสบตาแรกตอนมาถึงที่นี่ตาเธอน่ะแข็งโป๊กใส่พี่เลยเหอะ ไม่ใช่ซะหน่อย เป็นคนเห็นเหรอคนเห็นอยู่นี่ครับ แล้วฉันจะห่วงคุณทำไมไม่ทราบคะคุณเจ้านาย ก็นั่นน่ะสิ ไม่ต้องโมเมจะคุยงานก็ปล่อยปราง ทว่าคนตัวโตไม่คิดทำตามคำสั่ง อยู่แบบนี้ทั้งหอมทั้งนุ่ม ใครไม่ชอบ ไอ้ผลชอบครับ เจอกันวินาทีแรกของวัน ยายจอมยุ่งตาแข็งใส่ว่ะ หรือว่าท่านนาราไม่ได้บังคับขนาดนั้นนะ เธออยากมาเองหรือเปล่า คิดได้ดังนั้นก็อดฉีกยิ้มกว้างให้อีกไม่ได้ เธอทำให้เขารู้สึกเข้าข้างตัวเองอีกครั้ง หลังจากไม่ได้เป็นมานาน ยิ้มอะไรบอกให้ปล่อยไงเรา ยิ่งเธอดิ้น เหมือนจะยิ่งถูกรัดแขนรัดขาแน่นเข้าเรื่อยๆ นี่เป็นครั้งแรกที่พี่จัดปาร์ตี้แบบนี้ เขาควรเก็บเรื่องจับผิดเธอเอาไว้ก่อน ยังมีเวลาอีกมาก ในการสังเกตพฤติกรรมกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็หาเรื่องให้เธอมาอยู่ใกล้ๆก่อนก็แล้วกัน โกหก แล้วจะโกหกเพื่อ เป็นแฟนเหรอ หรือเป็นเมีย พูดจาไม่เข้าหู เดี๋ยวโดนถีบหรอก ไม่มีทางหรอก ครั้งนี้เขามั่นใจว่าล็อกขาเธอแน่นจะขยับไม่ได้แน่ ไม่ได้จัดสนองตัณหาตัวเองหรอกนะ ไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย ยิ่งพูด ยิ่งปลอม เนี่ย แล้วจะมาทำเสียงประชดทำไมไม่ทราบครับ เฮ้ย แล้วยังไง พูดต่อสิ อย่างที่รู้ พี่เพิ่งกลับมาอยู่ไทยไม่นาน เลยอยากจะสร้างพันธมิตรเพิ่ม เพื่อธุรกิจของเรา ไม่อยากกินบุญเก่าของพ่อ จำตอนที่เราไปงานวันเกิดรัฐมนตรียูได้ไหม จำได้ค่ะ นั่นแหละ ถ้าไม่มีแผน คิดว่าคนอย่างพี่ อย่าไปสุงสิงกับสังคมท่านนาราเหรอ น่าเบื่อซะไม่มี อย่าบอกนะคะ ว่างานนี้จะมีเพื่อนใหม่หรือกลุ่ม VVIP อะไรทำนองนั้นมาด้วย ใช่ งานแบบนี้แหละ จะทำให้สนิทกันเร็ว ไม่ต้องทางการ ไม่ต้องพูดเรื่องงาน แต่ได้ connection เต็มๆ จะได้ connection หรือจะเสียเครดิตกันแน่ ไม่คิดบ้างหรอ ถ้าตัวเองกับพี่เวเมา หรือติดสาว จะทำให้ดูแลแขกไม่ได้ แทนที่จะบอกปรางแต่แรกณพลยิ้มกว้างอีกครั้ง ไม่ว่าเมื่อไหร่ เธอก็ยังคงเป็นคนที่อยู่ข้างเขา และ support ทุกเรื่องเสมอ ที่ไม่บอกเพราะมันมีแต่ผู้ชาย พี่น่ะ ดูแลตัวเองและแขกได้ เพราะมันเป็นงาน ไม่ได้มาเที่ยวเล่นซะหน่อย ฟังแต่คนอื่น ลองมาอยู่ใกล้ๆบ้างสิ จะได้รู้ว่าเป็นคนยังไง ปริยฉัตรกัดปากล่างตัวเอง ขณะสบตา ลอบพิจารณาคนตรงหน้า แววตาจริงจังของเขา เธอเห็นมานักต่อนัก ที่ผ่านมาในนั้น ไม่เคยมีคำว่าโกหกเลยสักนิด แต่เมื่อกี้ ปากบางเผลอเอ่ยความคิดเมื่อนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์หน้าทางเข้าสระว่ายน้ำนั่น บางทีพี่ก็แกล้งคนอื่นหรือเล่นกับเพื่อนไปเรื่อยไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรคำพูดไม่น่าเชื่อเท่าการกระทำหรอกจริงไหม ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะไร ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องอยากให้ปรางเชื่อด้วยณพลสบตาหวานแน่นิ่ง แค่อยากให้ปรางรัก น้ำเสียงเขาแผ่วเบาแต่เธอเห็นและฟังออกจนเผลอเบิกตาตกใจก่อนศีรษะหนักจะทิ้งลงข้างซอกคอขาว พี่อยากให้ปรางรักและไว้ใจพี่เหมือนเดิมทำยังไงถึงจะเป็นคนดีในสายตาเธอได้เหมือนตอนเด็กๆนะ รักและไว้ใจเหมือนเดิมเป็นคนดีในสายตาเหมือนตอนเด็กๆโธ่เขาไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นสักหน่อยไอ้ปรางเอ้ยใจกำลังพองๆเลย จู่ๆก็เอาเข็มมาจิ้มซะงั้น ก็ดูตัวเองทำแต่ละอย่างสิแสบๆทั้งนั้นทั้งขู่ทั้งบังคับ ถ้าไม่ทำแบบนั้นเด็กดื้ออย่างเธอจะยอมมาอยู่ใกล้ๆไหมล่ะ นี่ก็ใกล้แล้ว ใกล้อีกจะได้รู้ว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นพูดกัน ก็ ต้องใกล้ขนาดไหนล่ะถึงจะเห็นตัวตนจริงๆของเขา ต่อไปจะดูดีๆก็แล้วกันค่ะ ดูไว้นะอย่าให้คลาดสายตา